กระบะหลักหมื่นพร้อมส่งมอบเช้านี้หน้าโชว์รูมนะครับล่อลูกค้ามารับรถนะครับเป็นไอจากนครนายกนะเมื่อนั้นมีมาเมื่อเมื่อเมื่อนั้นรีวิวขายไว้อ่าเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับลูกค้ามีมาอ่าเจ็ดหมื่นนะครับมีเจ็ดหมื่นมีงบอ่ะตั้งใจซื้อแค่เจ็ดหมื่นนะเอาก็ขายให้นะขายให้เจ็ดหมื่นแล้วก็ มีเงินมาอีกแค่รับรถแค่หาหมื่นอีกสองหมื่นขอผ่อนน้ำเต็มอีกเอ้า โอ้ย ว่าแต่ตั้งใจมาเฮากับตั้งใจขายให้แบ่งปันกันไปพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณที่อ่าเสื้อถือเสื้อใจกันเนาะกับมาซื้อรถนะครับผมอ่ะเบิ่งครับตัวนี้เป็น Isuzu Dragon เหมือนกันนะครับปีอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าสีมันไม่ค่อยสวย นะสีมันไม่ค่อยสวย แต่ว่าแม็กใหม่ยางใหม่ยางลายไฟ ภายนงภายใน ก็เก็บงานให้เล็กน้อยล้างทำความสะอาดเนาะรถมือสองพวกนี้ขายตามสภาพแต่ก่อนออกเข้ากับท้ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวนะครับเฮ็ดรถให้ยังดีคือเก่าแหละครับให้รถพร้อมใส่ทำมาหากินกระบะได้เนื้องามๆเอาไปแลนเขาให้เขาหน้าเขาสวน อ่าเวลาจงเวลาจับกับรบกวนใส่ถุงหมอกถุงมือนะครับเวลาไปจับ โดนเศษบาดทะยงบาดทะยักเวลาเขาเป็นแผลอย่าสิไปหาเรื่องได้เป็นบาดทะยักตัดแขนตัดขาไปนะครับเบาบอกเบาบานไปอีกนะครับพี่น้องเฮ็ดดีๆเบิ้งดีๆนะครับดูแลกันไปพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเสือใจกันมาหากันก็ต้องจัดให้นะครับคันนี้เป็น Isuzu Dragon มั้ง เข้ากับรถเก่าเข้ากับบ่ค่อยมั่นใจเว้ยเอิ้นว่าถูก สตาร์ทจึงเดียวติดนะครับสตาร์ทจึงเดียวติด อ่า มีสตาร์ทแล้วนะได้ยินเสียงนะ ดับหลังคาครับ สีลอกแล้ว นะครับ ด้านหน้าก็ตามสภาพเนาะ ขายเจ็ดหมื่นเนาะเอาอะไรมากมาย นะครับแพงไหมก็แพงละแต่เราขายบริการเรา turn มากับ หกหมื่นแปดพันแล้วคันนี้ turn ลูกค้ามาหกหมื่นแปดพัน อ่าอย่าเรียกว่ากำไรเลยแบตเตอรี่วันนั้นมา อัดกับลูกค้านะ แบตเตอรี่ไม่ติดอีกเปลี่ยนใหม่อีกกำไรมันอยู่ตรงไหนอะ ไม่มีกำไรไม่มีนะครับมีแต่อะไร กำไรคือเราได้ลูกค้านะครับผมเข้าได้ลูกค้าได้มูกันนะครับพี่น้องครับท่านนี้ turn มา หกหมื่นแปดพัน ตอนรีวิวขายรีวิวขายว่า เจ็ดหมื่นเก้าพัน ลูกค้าต่อมาเหลือ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นบ่พอมีเงินมารับรถแค่ห้าหมื่นอีก สองหมื่น ขอผ่อนน้ำเต้นอ้าวให้ครับพี่น้องครับว่าแต่อยากได้อีหลีนะครับอยากเป็นลูกค้าเฮาอีหลีมาคุยกันเดี๋ยวป๋าจัดให้ เอฟ ซี ป๋ายะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกันพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้กดแชร์ไปเด้อพี่น้องเด้อแจ๋ว